Zinc ช่วยรักษาสิวได้จริงหรือเปล่า ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่า zinc ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้สามารถฆ่าเชื้อที่เป็นสาเหตุของสิวได้นะคะ แล้วก็ zinc ยังจะช่วยลดความมันบนใบหน้า ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวทำให้สิวเกิดขึ้นได้น้อยลงนั่นเองค่ะ zinc เนี่ยจะพบมากในไข่นะคะ ในหอยนางรม ในอาหารทะเลนะคะ ก็สามารถไปหาเอามาทานได้นะ เพื่อช่วยลดการเกิดสิว ถ้าเราจะทานเป็นเม็ด แนะนำว่าทานวันละ 15-30 มิลลิกรัม จะช่วยลดการเกิดสิวได้ แนะนำให้ทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ก็จะเห็นผลได้ชัดเจน ผิวหน้าจะค่อยๆมันน้อยลง จะมีสิวขึ้นน้อยลง และผิวหน้าจะเนียนขึ้น รอยดำรอยแดงนะคะ ก็จะจางหายไปนะคะ ดังนั้นถ้าจะใช้ zinc ในการดูแลรักษาเรื่องสิว สามารถทานได้ตามคำแนะนำของพี่หมอได้เลยนะ แล้วก็พี่หมอพัฒน์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็หายจากสิวค่ะ